เออ ไปที่อื่นดีกว่า โอ้ไฮเจอโทเทมไฟค่ะ อ้าวไฮเล่น perk ถอนเสา เฮ้ย เมื่อกี้ killer วิ่งผ่านหลังไฮไปแต่เขาไม่เห็นไฮคุณนิ่มมหัศจรรย์มากๆ เป็นน้องหมูค่ะ
เออ
แล้ว
เขาคิดว่าไฟที่ขาคุณไฮเป็นแบบ
<laughs> โทเทมไฟ
โทเทมไฟปะ
<laughs> เออ แตก skill check
ห้องเมื่อกี้คุณไฮวนกลับไปปั่นว่ามันจะแบบจะเสร็จอยู่แล้
ได้ฮะ ได้ฮะ
ว
ไป
อ๋อเพื่อนปั่นอยู่โอเค
เออ
เขาไม่ได้ไล่หมูนิ่มแล้วนะ
เมื่อกี้ไฮเห็นอะไรเวบๆผ่านหน้าประตู เออ killer ย่องมาหาไฮนั่นเอง เออหนึ่งซึก น้องเบคคูเลอร์
น้องแดกแดก
เออ เออ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไฮว่าเขามาแถวนี้คุณมุนิ่ม เขาเห็นคุณมุนิ่ม
ไม่เห็นค่ะ
อ้าว
เขาเห็นผมเห็นใครอ่ะเอออยู่กับผมเลย
เอออ๋อ
แต่เจอใครก็ไม่รู้
ไม่นะ เจอเพื่อนค่ะไล่เพื่อน ไล่เนีย
ไปแล้ว มันเอาโมลิมาแน่เลยมันปาดคนไปขายมุม
เออ
อยู่หมุนิ่มบ้านใหญ่
โอเคค่ะ ให้ไปช่วยเพื่อน
คงจะโดนหรอก
เออ
ผมก็กำลังไปช่วยเหมือนกัน
ไม่เอาหมูนิ่มแล้วนะ
เออเลือกใครค่ะ
ไม่ได้มาช่วยเพื่อนแล้ว
อย่าเข้ามา อย่าไถตันหน้าเขา ว้าย อย่าเข้ามาคุณพี่ อย่าดีกว่า เขาไม่เอาไฮค่ะ
เขาทืบเครื่องบ้านใหญ่
โอเคค่ะ โอ้เขา
แล้วบินไปแล้วค่ะบินตามคุณไฮไป
เจอไฮแน่เลย
โจเพื่อน
ยังไม่เจอ ยังไม่เจอ เอ้ย ไม่เจอเฉย เมื่อกี้ไม่เจอจริงเหรอ
ปั่นเสร็จแล้ว
เออเก๋มาก
เออ
เครื่องต่อไป
เฮ้ยเฮ้ย เขามาแถวไฮเหรอ ใช่ค่ะ เขามาแถวไฮ
แปลงเป็นหมา
เออ คุณหมูนิ่มล้มแถวไฮ
เอ้ยตีของตก เครื่องบ้านใหญ่ใกล้เสร็จแล้ว
โอ้
ยาย
เชียว
ให้ส่องไฟฉายกากมากเลยคุณหมูนิ่มให้ขอโทษ เขามาหาไฮ
งั้นเดี๋ยวไปช่วยงั้นเดี๋ยวไปช่วย
เออ ตามรอยเลือดไฮ เออ
อ้าวไม่นะ
ไม่เป็นไรไฮฮุกแรก เขาอยู่
เฮ้ยเมื่อกี้กล่องพยาบาลเราอยู่นี่หายไปไหนแล้ว
ไม่นะ
อยู่นู่นอ้าวอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ผมเห็นอยู่เมื่อกี้
เราล้มตรงนี้อ่ะ
killer กลายเป็นค้างคาวแต่ว่าไม่ได้อยู่แถวไฮ
เฮ้ยตกใจ ตรงนี้
ยัง
นี่ๆเอาคนอยู่นี่คนอยู่นี่อ้าวไฟฉายนี่หว่า
อ๋ออ๋อ
ไฟฉายเหรอ <chuckles> ไม่ใช่กล่องพยาบาล
เพื่อนมาฮิวให้เสร็จเพื่อนอยู่ไหน
ไม่ใช่กล่องพยาบาลมันเป็นไฟฉายคุณหมูนิ่ม
เพื่อนมาฮิวคอย เพื่อนปล่อยมือ
โอ้โหจะหมดอยู่แล้วไฟฉายคุณไฮแน่เลย
มีใครอยู่ใกล้เพื่อนไหมฮะ
ผมอยู่แต่ว่ามันก็อยู่เหมือนกัน
อยู่ค่ะอยู่ค่ะอยู่ค่ะ โมนิ่มแอบอยู่ใต้เพื่อนนะ killer ไม่เห็น
<laughs>
Why
เนียน
Why not Why not Why not อยู่ฟาดไม่โดน
เฮ้ยเพื่อนเราชุดเดียวกันเลย
Why not อยู่ฟาดไม่โดน
ใช่ตอนแรกใครนึกว่าคุณหมุนนิ่มอยู่กับไฮ
อย่ารู้ดี อย่ารู้ดี อย่ารู้ดีอ้า <laughs> มันรู้ดี
<laughs>
<laughs>
เก่งมาก
มันเป็นหมาจมูกดี
เออไฮกำลังจะได้ปั๊ม โคสู้
มันมาทางไหนเนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ยใครโดนต่อหน้าผมเลย <laughs>
เพื่อนไม่นะ
เฮ้ยกัดไม่โดนว้าย
เพื่อนโดนจัว
กัดไม่โดน <laughs>
ไม่นะ
ไฮกำลังไปช่วยเพื่อน
แป๊บนึงมันกลับไป
กัดไม่โดนกัดไม่เออโดนแล้ว กลับไปหาเพื่อน
ว้าย ว้ายโดน
ไปเพื่อน
เออ
มันไปแล้วมันไปแล้วไปหาเพื่อนแล้ว มันไล่ใครอ่ะ
ไล่เพื่อนค่ะอ้าวโอเค
หมูนิ่ม
ไล่คุณหมูนิ่ม
ให้ปั่นปั๊มที่เพื่อนล้มค่ะตะกี้
เพื่อนไปไหน
ปั๊มนี้สงบสุขแน่นอนให้มั่นใจมากๆแต่ให้เจอกล่อง ทุกคนจุกไปนะคะเดี๋ยวให้ปั่นปั๊มให้
พยายามอยู่
ไล่หมูนิ่มอยู่ไล่หมูนิ่มอยู่
เออดวงยังขึ้นมือให้ได้กล่องพยาบาล
มาหาแล้วคุณนาย
มานี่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 มันอยู่กับผมมันวิ่งอยู่กับผมมันอยู่ตรงหินกับผมแล้วมันไปกลับไปแล้วมันก็กลับมาอีกแล้วเฮ้ยจะกลับไปเอ้ยอย่าเออโอ้โหยังจะโดนไปแล้ว
เออ เออ <laughs>
เก่งมากค่ะ
โอเค มาเออฮิวไหมคะ
ฮิวก่อนได้ไหมฮิวก่อนค่ะ
ได้เลยเออเออเออ
ฮิวก็แย่แล้ว
มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
มาอยู่กับไฮ ไปหาคุณหมอนิ่มรู้ซะด้วย
เดี๋ยวผมไปเปิดประตูอีกอันนึง เดี๋ยวเปิดแบบปริมๆไว้
ปิ๊บปิ๊บ เพื่อนอยู่เฉยๆเพื่อนไปหาประตูก่อนแล้วแต่เพื่อน เพื่อนเดี๋ยวเราเปิดเอง เพื่อน เพื่อนปล่อยเพื่อนเอากระเป๋าไปเดี๋ยวเปิดให้ เหมือน killer จะมาที่ประตูค่ะ
killer มาประตูนี้ค่ะ
โอเค ปริ่ม
ว้า เออฉกเพื่อนเขาให้
อยู่ไหนกันนะ
เพื่อนตายแล้ว ผมอยู่ประตูอันหนึ่ง
อยู่ไหนกันนะ
อยู่หน้าประตู
โอเค กำลังมาประตูอีกอันหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราฮิวกันก่อนเดี๋ยว
เพื่อนโดนอุ้มค่ะคุณหมูนี่ไปไหน
เพื่อนโดนโอ้อยู่หน้าประตูอีกบานหนึ่งค่ะ
โอ้หน้าประตูอีกบานอยู่หลังบ้านใหญ่เหรอข้างบ้านใหญ่
นี่ไง ๆ ผมเจอแล้ว
อยู่ ขวาบน
แป๊บหนึ่งนะคะ
ฟรีวัวของเราแตกพ่าย
ขวาบนก็น่าจะตรงนั้น ใครคน ไปหาคุณหมูนิ่มหรือไปหาเพื่อนก่อนอ๋อเพื่อนตายหาแล้ว
เพื่อนขิดค่ะ
เพื่อนตายแล้ว เพื่อนตายแล้ว เพื่อนตายแล้วเพื่อนโดนแขวนแล้ว
โอเคค่ะ ไฮไปประตูได้99ยังฮะ
99 แล้วครับผม
99 แล้วค่ะ
โอเค
สะกิด
killer มา
ค่ะ
ทีหนึ่งเปิดเลยครับ
ด้วยค่ะ
ไฮอยู่หน้าประตูเปิดได้เลย
killer มา
ไป ๆ ๆ ๆ
เปิดเลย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  เปิดเลยเปิดเลย
โอ๊ย โดนแล้ว
เออ
เก่งมากเก่งมาก
<laughs>
<laughs>
ทุกคนยืนบังให้คุณไฮ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โฮ
ต้มข่าไก่อร่อยมากไหม <laughs>
ครับ
แล้วเราก็จะพิมพ์ฮ่าฮ่าฮ่ากลับไปเขารู้เลยคนไทยทั้งหมด
<laughs>
<laughs> ใช่แต่ว่า
เอาว่ะ
อ๋อซาดาโกะค่ะ
อ่าน้องทีวี
ว้ายเจอไฮ
น้องก้มหน้ามาเลยอะ
เจอเกิดเร็วเกินคุณพี่ อย่าอย่า
ไม่ต้องห่วงคุณไฮเดี๋ยวปั่นให้นะคุณไฮจุกไปเลยห้าเครื่อง
ขอบคุณค่ะอย่าอย่า
ใกล้เสร็จแล้ว ฮะ มีภาระจากแถวนี้หรือเปล่า
อย่า อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากลัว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  เออรอดมาได้ยังไงไม่น่าเชื่อจริงๆ ว้าว
ไอ้แผ่นซีดีที่มันให้เอาไปถอดใส่นี่มันทำอะไรได้เนี่ย
ก็ลด
ตอนที่หลอดเราขึ้นมันจะมีหลอดขึ้น ถ้าหลอดเราขึ้นเราต้องเอาซีดีไปคืนเขาค่ะไม่งั้นเขาจะมาตามหยุมหัวขอซีดีคืนนะ
น้องไม่เจอไฮค่ะ
อ๋อ
เขาวาร์ปไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ
อ๋อ อันนี้สินะหลอด
เขาวาร์ปมาทีวีที่เราปั่นเสร็จค่ะ เขาไปหน้าบ้านใหญ่
แต่ ผมมาถอดวิดีโอ ปึ๊บ
อย่าบอกนะ
ใจเย็น
อย่าบอกนะ เออ ว้า
มีกรีดด้วยเปิดตู้เหรอ
วเขาเจอให้ ผมลิขิตชัดๆอย่านะ
โอ้ ๆ ๆ
แถวนี้มีทีวีไหม
นี่ไง ๆ ผมกำลังจะเอาแผ่นมาคืน
อย่า อย่าเข้ามา
อ๋อ
เรียบร้อย คืนแผ่น
เขาไม่อยู่กับไฮค่ะ
เข้ามา เค ตรงนั้นมีไม้เล่นได้ โอเค ซ่อมแล้วตรงนี้ สบายใจ
มาคุณนายขึ้นมา
ไฮมาแล้วไฮมาเสิร์ฟ
โอ้ <clears throat> ตรวจสอบ <unintelligible> ได้ดีเยี่ยม
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
แล้วเราสามารถปิดโทรทัศน์ได้สินะเนี่ย
นิ่งไว้ ฉันเคยเล่นเกมบ้านี่มาก่อน ให้ ต่อปั๊มที่โดนทุบ
แหมยังอุตส่าห์แวะทุบเครื่องอีก
skill check ยอดเยี่ยม
เขาไล่หมดเนม ไม่ไล่ ไล่เพื่อน
Killer คนนี้ของตกแต่งเต็มเลย
ใช่
มาแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้ไล่เพื่อนนะคะเพื่อนอยู่บ้านใหญ่
เลือกใคร
มาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
ทุบเครื่องค่ะ เขาห่วงเครื่อง อย่าเข้ามา อย่ายัง
หวงจังเลย
อย่ายังโอ้ชู
หวง ครับผม
เขาตามไฮอยู่ค่ะ
ทูบเครื่องกลางแมปค่ะ
โอเคค่ะ
ปั่นอยู่
ไม่เอาไฮค่ะ
เอาอยู่ค่ะตามอยู่ตามอยู่บ้านใหญ่
เอาหมูนิ่มครับ
ตามไฮหรือตามใคร
ตามเมื่อกี้ตามคุณหมูนิ่ม
ตามคุณไฮค่ะ
จริงเหรอ
อ้าวตามหายไปแล้ว
ใช่
ใช่ๆๆตามตูดโอ๊ะนี่ไงระเบิด <chuckles> มัวแต่ดูข้างนอก
ให้วิ่งไปเรื่อยๆให้วิ่งไปเรื่อยๆ โอเคอ๋อตามไฮอยู่ค่ะ
มันน่าจะเห็นผมแล้วล่ะ มันน่าจะเห็น
อย่า ไฮวิ่งพาขึ้นบ้าน
อ่าเขาสนใจหมูดิบกลางแมปมาดิ
โอเคค่ะ ไฮขอ ทีวีเนาะให้
ทืบไม้กลางแมป
ปั่นจะเสร็จแล้วมาแล้วมาหาผม
แล้วก็ไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ
เอาให้เสร็จเออ ไม่โดนไปละเด้อ มันไปหาคนที่ฮิวกันอยู่เมื่อกี้เอ้ยที่ซ่อมกันอยู่เมื่อกี้ ไปแล้ว
เออวาร์ปมาเครื่องนี้
เอาเข้าโทรทัศน์ไปแล้ว
มาจริงด้วยเป็นตัวเป็นๆ
ไม่ไม่ใช่ โอเคเพื่อนไปช่วยแล้ว
ของผม 70%
เขาเลือกใคร ไม่เขาไปตรงฮุก โอ้ทีวีเหลืองอยู่นู่น
ตามผม ตามผม ขยันตามจังเลยโว้ยอ้อ
ไฮบะหน้าเขาอ้าวไม่โดนเฉย เมื่อกี้เขา
คุณไฮอย่าลืมคืนซีดีนะคะ
ไฮ
อ้าวโดนไล่
กำลังจะไปคืนค่ะ แต่ว่าไฮไม่ว่าง
โอเค
ไฮไม่ว่างเลย ไฮไม่ว่างจริงๆ ยังเอ้ยเฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะโดนแล้วค่ะ ไอ้ชื่อ ไฮวิ่งไปกลางแมปเพราะไฮไม่รู้ว่าไฮจะไปไหน ยัง ไฮขอใช่ไหม
ไปเลย
ไฮชู
เอาซีดีไปคืน
อ้าวว้าวเฮ้ยเอา
เอาซีดีไปคืน
เหมือนไฮ
มาฮิวคุณไฮ เขาไปซ้ำ
น่าจะมากับผมแหละดูทรงแล้วตามผมมาแล้ว เฮ้ยจะแค้นอะไรหนักหน้านี่ บักฮัม บักฮัมหลบวัดว้ายไม่โดน <chuckles> ไปแล้วเฮ้ยโอ้โหมันมีดัก
ปั๊มสุดท้ายเสร็จ
มีดักเออเออโอเคสวยพอดีเป๊ะ <chuckles>
ให้ขอไปคืนวิดีโอสักครู่ค่ะ
ตะเวนตะเวนเอ้ยไปและเด้อ
โอเค
เปิดประตูกันเลยเขาตามผมยับยับ เขายังตามอยู่
โนวันปะคะ เทสเทส <laughs>
เพื่อน99พอเพื่อน99เพื่อนไม่เก้า
เฮ้ย มันใต้ดินนี่หว่า เขาจะเอาผมไม่ได้เขาจะโมลิผม
ยังยังยังหรอกนะ
เขาอุ้มเขาอุ้ม ยังมีเวลาอีกเยอะ
แขวนเถอะเออขนาดนี้แล้ว
เออเพื่อนกับไฮวิ่งไปหาคุณยา
เขาเฝ้าเขาเฝ้า
หมูนิ่มอยู่ข้างหลังคุณยาเลยค่ะ
เขาเฝ้าเลย
พร้อมเข้าเมื่อไหร่ก็วิ่งเข้ามาได้เลย
โอเค นั้นไปเลย เขาเห็นไฮ
ประตูไหนเนี่ยที่เปิด
เออเขาไม่เอาเปิดทั้งสองประตูแล้วค่ะ
เออ อ้าวแล้วหายไปไหนอะ
เออ เออเออ
เรามาฮิวกันก่อนเรามาฮิวกันก่อนคุณยา
ได้เลย
เออเขา
คุณยา
ผมหลบ
อุ้มไฮต่อ
ตรง นี้เลยตรงนี้เลย
อ่ะ
เฝ้าไฮค่ะไม่ไปไหน
อ่ะผม70%เปิร์กดี
หมูนิ่มหมูนิ่มเข้าซ้ายคุณยาเข้าขวา
เออเพื่อนอยู่ตรงหน้าไฮค่ะเพื่อนวิ่งมาแล้วทุกคนมาเลย
ๆได้เลย
เออไป
ไป
มันเปิด
วิ่ง
วิ่งไป
แล้ว
วิ่งไปวิ่งไป สู้สู้ เขาตามมา
ไม่นะ
เขาผลักผม
ไม่นะ
เออ
เออสองหน้าสองไม่โดน
มันหันหน้ามันหันหลัง
ไม่นะ
ผมตายแล้วตายแล้วตายแล้วไม่เป็นไรตายแล้ว
ไม่นะ ไม่นะ ไม่ เออคุณนิบสู้
ตายแล้วผมตายแล้ว
เออ
ไม่นะ
ผมตายแล้วผมตายแล้ว ไม่เป็นไร
ไปกัน
แล้วหมุนนี่เมื่อกี้หมุนนิ่มกันไม่อยู่
เออ
ยังจะเดินเบียดเข้าไปตีได้อีกนะ
เออ ไอพยายามแล้ว
เขาแค้น
ไอพยายามส่องไฟ
ผีแค้น
เออ เค้น
ผีผีผี
อ๋อแรงอาฆาต คุณยายไปกวนตีนเขาหรือเปล่า
ก็จริง
<laughs>
<laughs>
<laughs> เออยอมรับกันง่ายๆเลยเหรอ
เออ
<laughs> ก็ไปปั่นอัดหน้ามันเลย
เออช่วยด้วย
<chuckles> จนเสร็จอะ <laughs>
เราหรือเกิน
มันเดินมาแล้วอะเครื่องจะเสร็จไม่ปล่อย <chuckles> ไม่หนีปั่นจนเสร็จแล้วค่อยหนี
เออใจเรามันถึงไง
<chuckles>
จะเอาเครื่องนี้
เอออยากได้เครื่องนี้ใช่ไหม